มีโพสต์จากชาวเขมรนะคะ เคลมว่าทรงผมมหาดไทยนั้นเป็นทรงผมของชาวเขมรโบราณ โดยจากการค้นคว้าเกี่ยวกับที่มาของทรงผมมหาดไทย มีชาวต่างชาติที่ชื่อว่าจอร์จวินเซอร์เอิร์ลซึ่งเดินทางมายังสยามในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ทำการบันทึกเอาไว้ว่ากล่าวกันว่าการที่คนสยามตัดผมข้างหลังออกเช่นนี้ เป็นผลเนื่องมาจากความไม่สะดวกในเวลาออกรบ กล่าวคือในการทำสงครามครั้งหลังๆ มีชาวสยามถูกพวกโคชินจีนที่มีความกล้าหาญมากกว่า ดึงผมจับตัวไปเป็นเชลย ซึ่งไม่เหมาะกับวิธีการรบในส่วนนี้ของโลก ขณะที่หลวงวิจิตรวาทการระบุว่าผมทรงมหาดไทยมาจากคำว่ามหาอุทัย ซึ่งหมายถึงดวงอาทิตย์แรกขึ้น หรือพระอาทิตย์อุทัย โดยในชั้นเดิมที่พวกไทยเรายกมาจากดินแดนที่ประเทศจีนในเวลานี้นั้น ก็ไว้ผมยาวเกล้ามวยทั้งหญิงชายเหมือนกับจีนในสมัยโบราณ แต่พอตั้งกรุงสุโขทัยเสร็จ ไทยก็ตัดผมมีรูปเป็นวงกลมกลางกระหม่อม และโกนรอบข้าง ทำให้ผมตรงกลางมีรูปร่างเหมือนพระอาทิตย์ และเรียกชื่อผมที่ตัดใหม่นี้ว่ามหาอุทัย และตามด้วยทัศนะของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่ระบุถึงทรงผมคนไทยสมัยสุโขทัย ในพระราชพงศาวดาร ฉบับพระราชหัตถเลขาไว้ ความว่ายังมีข้อสันนิษฐานอีกอย่างหนึ่ง ด้วยธรรมเนียมของเรา เจ้านายขุนนางย่อมไว้ผมยาว ต่อไพร่เลวจึงตัดผมสั้น เช่นชฎา หลอมพอก ซึ่งมาแต่โพก เมื่อยังไว้ผมสูง จะเลิกไว้ผมยาวเมื่อเกิดบวชกันขึ้นดอกกระมัง ข้อนี้ไม่มีหลักฐาน เป็นแต่ข้าพเจ้านึกขึ้น ก็จดไว้สำหรับผู้อื่นพิจารณาต่อไป ซึ่งสอดคล้องกับสมภพจันทรประภา ที่ระบุในหนังสืออยุธยาอาภรณ์ ว่าผมทรงมหาดไทยได้รับความนิยมขึ้น หลังจากสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถครองราชย์ในช่วงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสามสิบเอ็ด ทรงเจรจาสงบศึกสงครามกับล้านนา และทรงออกผนวด คราวนั้นมีข้าราชการจำนวนมากออกบวชตามด้วย จึงทำให้ผมสั้นทรงนี้ได้รับความนิยมในเวลาต่อมา และเมื่อปลายอยุธยาต่อธนบุรี และรัตนโกสินทร์ตอนต้น บ้านเมืองอยู่ในภาวะสงครามมาโดยตลอด ซึ่งหนังสือกองวัฒนธรรม สำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงศึกษาธิการก็ได้อธิบายไว้ด้วยเช่นกัน ว่าครั้นย่างเข้ายุคสงคราม ชาติไทยในสมัยอยุธยาตอนปลาย ต้องรบพุ่งเพื่อประดุงเอกราช ชายหญิงต้องจับดาบฟาดฟันกับผู้รุกราน เครื่องแต่งกายจึงแปรผันไปบ้าง ดังผู้หญิงที่ตัดผมให้สั้นลง เพื่อปลอมเป็นผู้ชาย และสะดวกในการหนีภัย เสื้อผ้าอาภรณ์ก็ต้องตัดทอนลง มิให้รุ่มร่าม เป็นอุปสรรคแก่การเคลื่อนที่ มีการห่มผ้าตะแบงมานขึ้นด้วย ส่วนชายไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีก จนกระทั่งกรุงธนบุรีและสำหรับเรื่องทรงผมนั้น หลังจากมีดีไซเนอร์ชื่อดังของกัมพูชา จดสิทธิบัตรทรงผมนางอัปสรา ทำเอาชาวเขมรนั้นถูกใจยกใหญ่นะคะ บอกว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ซึ่งความเป็นจริง ทรงผมแบบนางอัปสรานครวัด ของชาวไทยทรงดำ ที่ทำกันมานานหลายร้อยปีแล้ว หรืออาจจะเป็นพันปี ในขณะที่ปัจจุบันชาวกัมพูชา ทำทรงผมแบบนางอัปสรานครวัดไม่เป็น และก็ไม่มีใครทำเป็นวิถีชีวิตซึ่งว่ากันว่ามีบันทึกของโจต้ากวน ทูตชาวจีนในสมัยราชวงศ์หยวน เดินทางมายังกัมพูชา และได้จดบันทึกเอาไว้ว่าชาวเสียนหรือสยาม มีเครื่องนุ่งห่มสีดำ มาจากทางเหนือ พูดคนละภาษากับชาวกัมพูชา และชาวกัมพูชากับชาวจาม ก็ฟังภาษาของชาวเสียนไม่รู้เรื่อง ชาวเสียน ทอผ้าไหม และใช้กี่ทอผ้าเป็น เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทอผ้า และใช้เข็มกับด้ายชาวกัมพูชาต้องจ้างชาวเสียนเย็บผ้าและปักชุน นางอัปสราบนปราสาทศรีขอรภูมิ ก็มีผ้าสิ้น คล้ายลายแตงโม มีการปักดิ้นและมีตีนจก ไม่ใช่ผ้าฝ้ายโล้นๆ ที่มีลายน้อยแบบนครวัด ในขณะที่โจต้ากวน บอกว่าชาวกัมพูชาทอผ้าไม่เป็น ชาวพื้นเมืองมีผิวสีดำเข้ม เครื่องนุ่งห่มนางอัปสราก็ไม่ค่อยมีลาย ชายหญิงนุ่งห่มเพียงท่อนล่าง อาจมีลายจากการปักโดยบันทึกของโจต้ากวน บอกว่าต้องจ้างช่างชาวเสียในการทำ ถึงแม้ในปัจจุบัน ชาวไทยทรงดำ ภูไทย ไทยดำ พวน โซ่ง จะลงมาจากทางภาคเหนือของเวียดนามและลาว เมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีมานี้ แต่ในอดีตเมื่อ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปีที่แล้ว ไม่มีใครทราบแน่ชัด ว่าชาวเสียที่โจต้ากวนพูดถึง นุ่งห่มด้วยผ้าทอสีดำ ใช้กระสวยทอผ้าเป็นนั้น เป็นกลุ่มไทยที่มาจากไหนลุ่มน้ำเจ้าพระยา หรือลุ่มน้ำโขง หรือไม่คงเป็นชาวสยาม พัฒนามาจากชาวไทยทางตอนเหนือของเวียดนาม ลาว จีน และเลิกนุ่งห่มสีดำ หลังติดต่อค้าขายเรือกับต่างประเทศ มีผ้าหลากสีสัน ใส่มาจนถึงทุกวันนี้ โดยมีคอมเมนต์ค่ะว่าจากภาษาศาสตร์ เห็นว่าไม่ได้มาจากชัยปราการ สำเนียงภาคกลาง เป็นคนละสายกับล้านนา บางก็ว่าคนภาคกลางก็ไม่น่าพัฒนามาจากลาว เพราะรอบๆลาวเวียง ไม่มีใครเรียกตัวเองว่าลาว ประเทศจีน เรียกตัวเองว่าไทยนำหน้าหมด มีแต่ลาวล้านช้าง แต่บังเอิญที่ลาวหลวงพระบาง เสียงเหน่อเหมือนกับสุพรรณ จริงๆแล้วไม่ได้เป็นรากเหง้าเดียวกัน ทับศัพท์ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย รอบๆสุพรรณและอยุธยาก็มีหลายจังหวัด เช่นภาคเหนือตอนล่างขึ้นไปจนถึงสุโขทัยก็มีสำเนียงเดียวกัน คนนครสวรรค์ก็พูดสำเนียงสุโขทัยพิษณุโลก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าหากเทียบสำเนียงกรุงเทพก็ไม่ได้มาจากจีน พูดแบบนี้มานานแล้ว โดยว่ากันว่าปัจจุบันมีภาพจำนางอัปสราที่ใส่เครื่องทอง แต่แท้จริงแล้วนางอัปสราไม่ได้ใส่เครื่องทอง แต่ว่าใส่ดอกไม้สด นอกจากนี้นางอัปสราไม่ปล่อยผมยาว เพราะว่าการปักดอกไม้บนศีรษะต้องใช้วิธีรวบผมขึ้นไปเป็นทรง นางอัปสราปล่อยผมยาว มีเฉพาะในกัมพูชา ประดิษฐ์และคิดค้นโดยเจ้าบุปผาเทวี ดังนั้นนางอัปสราไทยในอีสานใต้ไม่ควรไว้ผมยาวตามแบบกัมพูชา หรือหากเป็นไปได้เมื่อยึดตามหลักความถูกต้อง นางอัปสราควรใส่เครื่องทองให้น้อยที่สุด เพราะมีชั้นวรรณะต่ำกว่ากษัตริย์ จะใส่เครื่องทองรวมถึงอัญมณีให้ล้ำหน้ากษัตริย์ คงจะเป็นไปไม่ได้ และอีกประการหนึ่ง ทองคำมีน้ำหนัก หากใส่เยอะ กระดูกต้นคอจะสามารถรองรับน้ำหนักอันมหาศาลของทองคำได้หรือไม่ นางอัปสราที่ใกล้ความเป็นจริงมากที่สุดในโลก ปัจจุบันคงหนีไม่พ้นวัฒนธรรมบาลี โดยนางอัปสรานั้นถือเป็นนางฟ้าจำพวกหนึ่ง แต่ไม่ใช่เทวี บังเกิดขึ้นเมื่อครั้งกวนเกษียรสมุทร ดังความปรากฏในมหากาพย์มหาภารตะของประเทศอินเดีย คำว่าอัปสรมาจากคำว่าอับหมายถึงน้ำ และสรหมายถึงการเคลื่อนไป อัปสราหรืออัปสรจึงหมายถึงผู้ที่เคลื่อนไปในน้ำ อันเป็นกำเนิดของนาง โดยทั่วไปจึงถือว่านางเป็นชาวสวรรค์ โดยในปราสาทนครวัดประเทศกัมพูชา มีการสลักภาพนางอัปสรไว้มากมาย ตามคติความเชื่อของศาสนาฮินดู โดยที่แต่ละรูปมีใบหน้า ท่าทางและการแต่งกายที่แตกต่างกันไป ทุกนางล้วนมีเครื่องประดับจากดอกไม้และพันไม้ แต่ชาวกัมพูชาปัจจุบันกลับไม่เข้าใจ ประดิษฐ์นางอัปสราให้ใส่เครื่องทองแบบอลังการ คงเพราะประเทศกัมพูชาไม่ได้นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้ว ต่างจากเกาะบาลี ประเทศอินโดนีเซียที่ยังนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาหลัก และสามารถรักษาความถูกต้องของนางอัปสราที่ใช้ดอกไม้สดเอาไว้ได้ โดยในตำนานนั้น นางอัปสรหรือนางอัปสรา มีอำนาจแปลงกายได้ อีกทั้งยังมีความสามารถในการขับร้องและเต้นรำในราชสำนักของพระอินทร์บนสวรรค์ มีนางอัปสรอยู่ ยี่สิบหก ตน แต่ละตนมีความสามารถในเชิงศิลปะต่างๆกัน นอกจากนี้ยังมีตำนานกล่าวต่อว่านางอัปสรเป็นชายาของคนธรรพ์ ซึ่งเป็นนักดนตรีในสวรรค์ โดยนางจะเต้นรำไปตามจังหวะดนตรีที่สามีของตนบรรเลง โดยทั่วไปมีความเชื่อว่านางอัปสรเป็นเครื่องหมายแห่งความเจริญงอกงาม แต่บางถิ่นก็เชื่อว่าอัปสรมีอำนาจแห่งความชั่วร้ายอยู่ด้วย